ผมพันตำรวจเอกทวีสอดส่อง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมอยากจะเรียนเพื่อนสมาชิกรัฐสภาทั้งหลายว่า แนวคิดของรัฐบาล เราได้นำ ปัญหา จังหวัดชายแดนภาคใต้ มาไว้ ในกลุ่มเสถียรภาพทางการเมือง และความขัดแย้ง ดังนั้นรัฐบาลจึงได้ นำเรื่องปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ ไปอยู่ในหมวดของ เรื่อง การเมือง ซึ่งอยากให้พิจารณาร่วมกัน ในสี่หัวข้อ หัวข้อที่หนึ่ง เรื่องรัฐธรรมนูญที่เป็นประชาธิปไตยมากขึ้นเรื่องที่สอง ก็เรื่องรัฐบาลต้องยึดหลักนิติธรรมและความโปร่งใส กฎหมาย ต้องเป็นธรรม แล้วก็กฎหมาย จะต้องเหนือบุคคลหรือเหนือคำพูดของผู้ทรงอิทธิพลต่างๆอีกการหนึ่งคือการปฏิรูประบบราชการ ที่ผ่านมาระบบราชการ เราขยายอำนาจไปสู่การบริหารส่วนภูมิภาคแต่จริงๆเป็นการขยายไปยึดอำนาจท้องถิ่น ในส่วนของจังหวัดชายแดนภาคใต้ เราจะอยู่ในกลุ่มเร่งรัด เรื่องรัฐธรรมนูญผมรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม สังกัดพรรคประชาชาติเป็นพรรคการเมืองที่ได้สส เขต เราได้เจ็ดเขตถือว่าเป็นส่วนใหญ่ ปัญหาของ จังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งท่านสมาชิกบอกว่าในสมัยที่แล้วไม่มีสักคำหนึ่ง ครั้งนี้เราจึงเอามาบรรจุไว้ว่ารวมถึงการสร้างสันติภาพ และสันติสุขเบื้องหลังของสันติสุขหนึ่ง ประชาชนต้องดี ต้องได้รับการศึกษาดีได้รับสวัสดิการมีคุณภาพชีวิตที่ดี มีศักดิ์ศรีมีศักยภาพ อันที่สองกฎหมายฉุกเฉิน จะต้องมีกฎหมายที่ดีคือกฎหมายที่สนองเจตนารมณ์ ของคนในจังหวัดชายแดนภาคใต้รวมถึงกฎหมายนั้นจะต้องสามารถส่งเสริมเรื่องเศรษฐกิจสังคม การสงเคราะห์ รวมถึง การเจริญทั้งด้านจิตใจและวัตถุ อีกประการหนึ่ง เราต้องมีผู้บริหารหรือผู้นำในจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ดีคำว่าสันติภาพ และสันติสุข วันนี้เราจะเปลี่ยนมิติใหม่ จากความมั่นคงของรัฐอย่างเดียว ไม่คำนึงถึงความมั่นคงของคนภาคใต้หรือไม่คำนึงถึงความมั่นคงของมนุษย์ การที่ประชาชนมีส่วนร่วม ความมั่นคงของรัฐ กับความมั่นคงของประชาชนต้องเป็นเรื่องเดียวกันประชาชนมีส่วนร่วมก็คือความเป็นประชาธิปไตยผมเอง ได้ไปอยู่ในช่วง สองพันห้าร้ ห้าสิบสี่ ผมคิดว่า ห้าสี่ห้าห้า รุนแรงที่สุด ตื่นเช้ามารถทหารคว่ำ มีเหตุการณ์ไม่รู้จะไปงานศพไหน การเปลี่ยนผ่าน จากความรุนแรง เดินทางไปสู่สันติภาพ และไปสู่สันติสุข ก็ต้องเอาความยุติธรรมเข้าไป บนความยุติธรรมก็ต้องมีการฟื้นฟูและเยียวยา เนื่องจากเหตุการณ์ตากใบก็ดี เหตุการณ์ตือเซะก็ดี หรือเหตุการณ์ไอปาแย ซึ่งเป็นอีกรัฐบาลชุดหนึ่ง รวมทั้งเหตุการณ์ต่างๆก็ดี ในทุกยุคทุกสมัย มันก็มีหมด สิ่งที่สูญเสีย สิ่งที่ทำได้ในขณะนั้น ก็จึงได้มีการจัดการเยียวยา พอมาถึงวันนี้ ก็ในเรื่องกระบวนการยุติธรรมก็เป็นสิ่งที่เรียกร้อง ก็ทางก็เห็นใจกับครอบครัวผู้สูญเสียก็ใช้กระบวนการทางศาลไปฟ้องต่อศาล และทราบว่าก็มีการดำเนินคดีอยู่ที่ท่านอัยการสูงสุด อันนี้ก็อยากจะเรียนให้ทราบว่า วันนี้รัฐบาลมีความมุ่งมั่นว่าปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นปัญหาใหญ่ที่เราจะต้องแก้ไขครับ